ไปลงน้ำกันเลย เดี๋ยวนภัสจะพาไปเที่ยวทะเลครับ แล้วมันออกได้ไหมทางนั้นน่ะ
นี่ ทางนี้ครับ
ออกทางนี้เหรอ
อากงอย่าวิ่งชนรถนะ
ไป
ตรงนี้ก็มีกัน
มันก็มีกัน เรากำลังจะไปทะเลกันกับนภัส
เราจะไปทะเลก่อน
โดยที่นภัสจะเป็นคนลงน้ำ
คุณลงน้ำแล้วก็คุณจะลงน้ำด้วย
อากงก็จะลงน้ำด้วยสองคนเลย
แล้วคือ ฉันแลหนูจมน้ำน้ำเข้าตา
นุ้ยรถมันมาอีกหนึ่งคันแล้วน่ะ
เยี่ยม
รถมาหนึ่งคันแล้ว
และตัวกันดำ ตัวกันดำไม่เหยียบ ตัวกันดำจอดแล้ว
โอ้คันดำจอดแล้วถ้าจอดแล้วก็ไม่เหยียบเนาะ
ใช่แล้วกันขาวก็จอด
คันขาวก็จอดไม่มีคันเหยียบแล้วดิ
ใช่แสดงว่าหมดแล้ว
แสดงว่าหมดแล้ว
แต่ว่า คันกระบะยังอุ้ยมีรถคันแดงมา
<laughs> ให้มอไซค์มาก่อน กลัวมอไซค์ปะ กลัวมอไซค์ใช่ไหม เวลาหนูมาหนูปั่นจักรยานมาหรือเดินเอา
เมื่อกี้ตอนมากับแม่เดินเอา
เหรอ เดินบ่อยไหมมาที่นี่บ่อยไหม
มาบ่อยมาก
มาบ่อยมากบ้านอยู่ตรงไหนนะ
นะ
บ้านอยู่ไกลไหม
ไม่อยู่ไกลครับ
ไม่อยู่ไกลครับใกล้ๆเอง
แล้วทะเลอยู่ตรงนี้แล้วทะเลอยู่ใกล้ๆเลย
หนู ทะเลอยู่ใกล้ๆเลย บ้านหนูอยู่ชั้นอะไรอ่ะ
ชั้นสี่เห็น
ม้ามันขี้เหม็นแล้วคนก็ต้องเก็บขี้ม้าไปทิ้งด้วย
ใช่ เก็บขี้น้ำไปทิ้งกันไหม
ใช่
เก็บขี้หมากันเก็บขี้หมาไปทิ้งกันไหม
คนที่เขาเลี้ยงม้าเขาจะเป็นคนเก็บเอง
ทรายก้อนใหญ่นะ
ฮะ
เอาขึ้นทรายก้อนใหญ่ เอาหาก้อนใหญ่นะ เอ๊ะ ไปดูปู
จะลงน้ำเหรอ
ลงน้ำ
อย่าเพิ่งลงเลยอย่าเพิ่งลงมานี้มานี้
แล้วคนจะลงน้ำหรือเปล่า
ไม่จะเดินไปทางนู้น
แล้วคนจะเดินไปทางหนูแล้วคนจะเล่นน้ำกับหนูหรือเปล่า
ลงดิจะลงน้ำกับหนูด้วย ไปตรงที่มีคนนอนอยู่อ่ะ
ใช่
เห็นไหมเห็นมีคนนอนเห็นไหม
แล้วไหน
อนภัสวันนี้จะเป็นช่างภาพใหญ่วันนี้วันเสาร์ที่ 2 มีนา เราจะพานภัสไปเที่ยวทะเลกันครับนภัสเป็นช่างกล้องด้วย
ทะเลกัน โอ้โหฟ้าสวย
ฟ้าสวย
ฟ้า
สีอะไร
สีฟ้าเอาคนจะเล่นน้ เอาคนเอาทำคลื่นใหญ่ บ้าขึ้นเอาคนเอาคลื่นใหญ่ได้ไหม
สนุกไหม
เอาบ้าเอาคนเอาคลื่นใหญ่ได้ไหม
คลื่นใหญ่ก็จมน้ำดิ
คลื่นใหญ่หนูเคยเล่นกับ
ใครเล่นด้วย
แม่
เหรอ
อาบาพาเล่นคลื่นใหญ่เดี๋ยวหนูไปเล่นกับป้าแล้ว
เหรอ
น้ำ ก็
ที่ไหนที่ไหน
ที่บ้านเราที่บ้านเรา
ไปลงน้ำกันเลย เอาขาลงเอาขาลง แม่ผมเปียกแล้ว
น้ำคนเดียว
ไม่เอาแล้วเปียกแล้ว
หนูเล่นน้ำคนเดียว
วันนี้วันเสาร์คนก็มาเล่นน้ำ กันเยอะ มีชาวต่างชาติมากันเยอะนะครับที่ชายหาดหัวหิน หลายคนอาจจะบอกว่าหัวหินเงียบเหงา แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยก็ไม่เหงาเท่าไหร่นะมีคนมาเที่ยวมีอะไรกัน
เอาหนู
โดยเฉพาะคนนี้นี่เล่นน้ำไม่เลิกเลย นี่
ไอ้คนลุยน้ำแล้วนะ ไปเล่นน้ำใกล้ๆบ้านได้ไหม
เล่นบ้านน้ำใกล้ๆบ้าน ไป
เรา